สวัสดีครับกิตติครับเมนูแนะนำบายกิตติครับตลอนทัวร์ทั่วไทยสไตล์กิตตินี่มาเจอนี่เลย ครัวครัวแกงใต้นครศรีธรรมราช ครัวแกงใต้นครศรีธรรมราชเจอแล้วครับนี่ร้านใหญ่เลยบรรยากาศร้าน โอ้โหนี่ พบแล้วครับพี่น้องคนใต้ครับหวัดดีก่อนครับหวัดดีครับหวัดดีครับคนตุคนจังหวัดแล้ว
ค่ะ คนนครศรีธรรมราชค่ะ
ปีอะไรนี่
เก๋ค่ะ
ร้านเชอ
ครัวแกงใต้
ครัวแกงใต้ถ้าลูกค้าอยากจะมาตรงนี้
แยก จ.ป.ร.ค่ะ
อยากจอบลอมองสายมือเนาะ
ค่ะใส่
คนนคร
ค่ะ
เอาค่ายค่ายมากี่ปีแล้ว
ข้าวปีตีซี่
ปีที่สี่อยู่ตรงนี้นะอยู่ติดตะดนตรงนี้ก็เดี๋ยวองครักษ์มาตรงนี้
อ่าแยก จ.ป.ร.
แยกยอบรอเนาะกระดูกหมูผัดเผ็ดกระดูกหนู อันนี้แกงส้มแกงเหลืองปลาทับทิมอันนี้คั่วกลิ้ง อ่านี่แกงหนำเคยครับพี่น้อง อันนี้แกงหนำเคยหรือว่าเขาเรียกว่าแกงไตปลาอ่าจริง เดี๋ยวนะ น้ำเคยกับไตปลานี่ไม่เหมือนกันนะ ไตปลาก็คือไตปลาน้ำเคยก็คือน้ำเคย อ่าคล้ายๆกันรสชาติคนใต้แน่นอนอันนี้พะโล้นี่หมูหวาน อ่าอันนี้ ประกาศ ปัดปัดเขาเรียกผัดผัดไข่ประกาศดองแล้วก็ กะเพราไก่ เรามาสายไปแล้วโอเคผมจะชิมแล้วทีนี้ผมเอานี่เลยหมูหวาน หมูหวานราดข้าวกับแกงส้มจานหนึ่ง
ได้แล้วค่ะ
มาแล้วอันนี้คือหมูหวานกับแกงปลาทับทิมแกงส้ม
เลือกชวนด้านในก่อนนะคะ
อ่าแล้วมีอะไร ผัก ผักนี่เราหยิบเองเลย
ได้ค่ะยินดีก็ได้
โอ้โหดูหมู ข้าวร้านคนใต้นี่ไม่ผิดหวังจริงๆเลย ดูนะ ดูราดหมูให้อ่ะ อันนี้ หมูหวาน เนื้อเป็นเนื้อ กระดูกเป็นกระดูก แกงส้มนี่ไม่ต้องห่วง รสชาติเนี่ย เข้มข้น อืม ใช้มือจิบไม่ดี ตามด้วยน้ำพริก ข้าวร้านคนใต้แน่นอนเลย น้ำพริก น้ำพริกได้กิน ผักได้กิน เดี๋ยวชิมชิมต้มกระดูกหมูใบชะมวงอ่ะ ตอนนี้ใบต้มกระดูกหมูใบชะมวงอ่ะ คู่แข่งมาแล้ว <laughs> คู่แข่งที่ว่าคือ ต้มกระดูกหมูใบกระท่อมโอ้โห ถ้าเคยทำนะสุดยอดได้ นี่ใบชะมวงนะ ออกรสชาติ อมแบบเปรี้ยวๆรสชาติของใบจำมวง โอเคครับ รับรองข้าวร้านคนใต้ไม่ผิดหวังนี่อีกร้านหนึ่งครัวแกงใต้ ขายอยู่ที่แยก จ.ป.ร.เส้น ปลาจีนนครปฐมไป ไปรังสิต ก่อนถึงแยกบ้านนา ตรงตรงแยก จ.ป.ร.กดนี้ก็คลิปนี้ก็เอาสั้นๆแล้วกัน รับรองมาแล้วไม่ผิดหวัง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอกินต่อดีกว่าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ